Signature ของร้านใช่ไหมกุ้งกระเทียมผัดฉ่าต้มยำผัด combo ที่ตอนนี้นะทุกคนมาจะต้องสั่ง เขาก็บอกป้าไม่ต้องให้ใครมาเลยนะพวกหนูไม่ได้กินข้าวร้านป้ากันเลยนะเปิดแปดโมงบ่ายสองโมงหมดก็หกชั่วโมงมันก็ดูไม่เร็วแต่ที่มันไม่เร็วคือคนเดียวผัด เขาก็มาทานแล้วเขาก็บอกว่าขายอย่างนี้อีกไม่นานก็เจ๊งให้อาหารเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ยังมีความรู้ว่าขายได้ยังไงราคานี้ ชื่อป้าต้อยนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งป้าต้อยท่าพระจันทร์สายหนึ่งเริ่มต้นจากการขายบะหมี่ก่อนนะคะสมัยนั้นพศหนึ่งเก้าอ่ะขายมาเรื่อยๆมีเพื่อนเขาเป็นกุ๊กใช่ไหมเขาก็มาชวนบอกเฮ้ยเธอลองมาเปลี่ยนเป็นอาหารตามสั่งไหมเราก็บอกว่าเราไม่ชินทางนั้นเขาบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเขาก็ไม่มั่นใจไงกว่าลูกค้าจะมายอมมาทานเราอ่ะนานมากนะคุณ สองสาม ปีนะกว่าจะมีลูกค้าดังๆมากว่าลูกค้าจะมาดันกันแน่นๆอ่ะ
และคิดว่าอะไรทำให้ร้านเรามันดังครับป้า
ป้าว่าน่าจะมาจากพวกโซเชียลพวกนี้หรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็จะที่แบบที่เรามาขายเริ่มเริ่มต้นก็จะเป็นเด็กทำงานบริษัทเด็กแถวเนี้ยเขาก็บอกป้าไม่ต้องให้ใครมาเลยนะพวกหนูไม่ได้กินข้าวร้านป้ากันเลยนะเปิดแปดโมงบ่ายสองโมงหมดก็หกชั่วโมงมันก็ดูไม่เร็วแต่ที่มันไม่เร็วคือคนเดียวผัดสี่โมงก็ที่จะเหลือก็จะเป็นกะเพราหมูอะไรพวกเนี้ยที่จะได้ทานกันนะถ้าเป็นของทะเลอย่างอื่นก็จะไม่เหลือ ป้าว่ามันเยอะอะนะแต่เวลาพูดไปเขามาเขาก็ถามบอกว่าเมนูเยอะๆอยู่ไหนแล้วก็มันหายไปหมดแล้วอะป้าก็จะเอาที่แบบเขามารีวิวไว้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น signature ของร้านใช่ไหมเอออย่างมีกุ้งกระเทียมผัดฉ่าต้มยำปลาสามรส white sauce ข้าวผัดสเปนข้าวผัดต้มยำข้าวผัด combo เป็นข้าวผัดแล้วก็มีไข่ขยี้แล้วก็กุ้งกระเทียมที่ตอนนี้นะทุกคนมาจะต้องสั่ง ถ้าเป็นกับก็ตอนนี้ร้อยสามสิบถ้าเป็นกุ้งราดข้าวก็เจ็ดสิบถ้าบวกไข่ก็เป็นแปดสิบหมูไก่ก็เริ่มต้นจากห้าสิบบาทมีลูกค้าน่าจะเป็นแม่ค้าเหมือนกันนะเขาก็มาทานแล้วเขาก็บอกว่าขายอย่างนี้อีกไม่นานก็เจ๊งเราก็เลยบอกอ๋อให้อาหารเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วแต่ละอย่างเธอให้ชิ้นใหญ่ก็ยังมีความรู้ว่าขายได้ยังไงราคานี้ เวลาเราปรุงใช่ไหมอะไรที่เราคิดว่าเผ็ดเราก็ต้องใส่ให้มันเผ็ดบางคนอ่ะใส่ต้มยำทำอย่างช่วงนี้มะนาวแพงความเปรี้ยวหายแต่เราอ่ะยังไงจะถูกจะแพงก็ต้องคงที่มันจะถูกจะแพงไม่รู้เราต้องทำให้มันคือเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ เปิดก็ประมาณแปดโมงกว่าปิดสี่โมงเย็นค่ะปักหมุดที่โรงเรียนโพธิสารน่ะน่าจะเจออยู่ค่ะถ้ามาที่ร้านนะคะขอให้ทำใจนิดนึงอาจจะช้าอาจจะเร็วเพราะว่าอาหารบางจานเราทำได้หลายๆจานบางจานเราก็ทำได้ทีละจานก็ต้องขอโทษนะคะแต่ทุกคนที่มาดีใจหมดอะค่ะที่คุณแวะมาทานที่ร้านเรา